ราคาครั้งนี้ของ SHIBA INU นะครับ จะไปถึงเท่าไหร่ โดยที่แฟนๆ Twitter เนี่ยเรียกร้องกันมากเลย หนึ่งดอลลาร์แล้วเว้ย หนึ่งดอลลาร์สักทีนะครับ เป็นความกาวในโลกของไวรัลนะครับ ในโลกของอินเทอร์เน็ต แต่ความจริง นักเก็งกำไรเนี่ยเขาคิดยังไง นะครับ ฉะนั้นวันนี้โกชินเต็นเนี่ย เขาจะมาวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยกันนะครับว่าราคาของ SHIBA INU เนี่ยเป็นยังไงกันแน่ และมีการเทียบกับอะไร และสิ่งที่น่าสนใจคืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องเกี่ยวกับ SHIBA INU เราก็ได้เห็นนะครับในช่วงกระแสของโรบินฮูดนะครับ SHIBA INU มีการ list บนกระดานโรบินฮูดราคาพุ่งขึ้นมาทันทีในระยะสั้น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามพัน ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราเรานับเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายนะครับของบรรดาแฟนนะครับหรือนักกาวทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าชิบะต้องไปหนึ่งดอลลาร์แน่นอน นะครับ แต่ปัญหาคือว่าไปถึงหรือเปล่า นะแล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันมีวาฬพยายามเทขายหรือกดราคาไม่ให้มันขึ้นไปเกินกว่า สามพัน สักที หรือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามพัน สักที มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นเพราะเหรียญใหญ่ มันโดนเทขายโดยเฉพาะ Ethereum นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับ Ethereum ล่ะ Bitcoin ไม่ได้ลงอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ Ethereum เนี่ยลงเละเลย ผมต้องบอกงี้นะครับว่าตอนนี้ปัญหาของบริษัทของ Ethereum คือ Ethereum โดนแฮ็ก นะครับก็เลยต้องใช้เวลาในการปรับปรุงระบบ ถ้าปรับปรุงระบบเสร็จก็คงคาดว่าจะมีคนเอาเหรียญ Ethereum ลงมาล่อนนะครับน่าจะเป็นเจ้าของเองอะ ทีมงานของ Ethereum Foundation เองนะครับเพื่อจะทำให้ Ethereum อ่ะมันหมุนแล้วก็ทำให้เหรียญ Altcoin ตัวอื่นเนี่ยหมุนตามนั่นเอง ดังนั้นชิบะนะครับต้องวัดนะครับแล้วก็ฝากลมหายใจไว้กับ Ethereum จริงๆนะในช่วงนี้เอาเรามาดูบทวิเคราะห์ของเดวิดโกชินเตนนะครับคนนี้ถ้าสะกดผมสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับสะกดยากมากไม่รู้ว่า อ่าเป็นภาษาอะไรนะโกชินเตนเนี่ยนะครับเอาแหละนะครับคนนี้ก็ อ่าเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทบล็อกเชนโกชินเตนมีเดียนะครับและให้ ความเห็นนะครับเกี่ยวกับ SHIBA INU ในเร็วๆนี้นะครับช่วงสองหรือสามเดือนข้างหน้า น่าจะประมาณนั้นนะครับราคาของ SHIBA INU จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ ในการ ตอบโพสต์ของโกชินเต็นนะครับ เขาก็ถามว่า เฮ้ยทำไม SHIBA INU เนี่ย ราคามันไม่ไป หนึ่ง ดอลลาร์หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ล่ะนะครับ เขาก็บอกงี้นะครับว่าในขณะนี้ถึงแม้ว่าในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับ พยายามที่จะทำให้ราคาชิบะเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจ มันดูลุกสู้ ดูมีไฟนะครับ ดูว่ามันร้อนแรงนะครับ แต่ชิบะนะครับ จะ list เข้ากระดานโรบินฮูดยังไงก็ต้องใช้เวลา เขาก็เลยมีการเปรียบเทียบกับ Bitcoin Bitcoin อาจจะไม่ได้เปรียบเทียบได้นะครับโดยตรง แต่เขาได้เปรียบเทียบกับ Bitcoin เพราะ Bitcoin เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเหรียญแรกๆนะครับ ฉะนั้นมันเผชิญกับอ่า utility นะครับ ในขณะนั้นว่า Bitcoin มันทำอะไร ผู้ถือเนี่ยยังไม่ค่อยรู้นะครับว่า Bitcoin เนี่ยเกิดมาแล้วมันมีคุณค่าอย่างไร แต่เขาบอกงี้นะครับ ในเวลาที่เขาถือเหรียญ Bitcoin เนี่ยนะครับ เขาก็พยายามที่จะเดาราคา Bitcoin เหมือนกันนะครับ ว่าอ่า Bitcoin เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็เชื่อว่า Bitcoin เนี่ยนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ Bitcoin เนี่ยราคาน่าจะเกิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ และสูงกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ผลปรากฏว่า Bitcoin ก็ยังค่อยๆที่จะเติบโตนั่นเอง แล้วเขาก็บอกว่าเขาเคยคาดนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะโตแตะร้อยดอลลาร์นะครับ แต่ในปีหน้าราคาเกินร้อยดอลลาร์และสูงกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ ตรงนี้หมายความว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ระยะเวลาจะทำให้เหรียญเนี่ยมันมีคุณค่า มันมี utility มากขึ้น มันมีการเพิ่มพูนนะครับ แล้วก็มีราคาที่อัพขึ้นไป ถ้าเกิดใครเชื่อนะครับว่าเหรียญสิบ ปีหรือ สี่ ปีราคาจะอยู่เท่านี้นะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ เพราะว่าอันนั้นเขาเล่นสายฟิวเจอร์นะครับ เขาอยากให้ราคาเนี่ยนิ่ง แต่วาฬนะครับ ยังไงก็ไม่ยอมหรอกนะครับ ยังไงเขาต้องเอามาทำกำไร อย่างน้อยภายใน หก เดือน หนึ่ง ปี ยังไงก็ต้องทำกำไรนะครับ อยู่ที่ว่ามันมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ฉะนั้นเขาบอกเขายังมั่นใจในชิบะนะครับ เนื่องจากว่ามันมี utility ในอนาคต มันมี Metaverse มันมี เอ็น เอฟ ที มันมีเรื่องของ GameFi มันมีเรื่องของชิบะเรียม มันมีเรื่องของ Ethereum สองจุดศูนย์ นะครับ ที่เข้ามาผนวกและปะติดปะต่อกันนะครับ โดยตรงนี้เขาก็มั่นใจนะครับว่า utility ของชิบะเนี่ยจะเพิ่มราคาให้ชิบะเนี่ยไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้แน่นอน แต่ต้องใช้เวลาหน่อยในอนาคตนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องทดสอบตรงนี้นะครับว่าในปีนี้ราคาของชิบะ จะไปเท่าไหร่ ต้องดูเรื่องของสงครามด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปเชียร์แบบ เอ้ย มูนแน่นะครับ มันไปแน่ ก็ต้องดูเหรียญใหญ่ด้วยนะครับ อย่า เราก็อย่าถาม โอ๊ย ชิบะเมื่อไหร่จะไป ชิบะเมื่อไหร่จะไป ดูเหรียญใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าเหรียญใหญ่ปลอดภัยแล้ว ชิบะไปแน่นอนนะครับ ไม่ราคาไม่ยอมอยู่นิ่งหรอก แต่ตอนนี้มันเจอสภาวะสงครามนะครับ แล้ว ชิบะเนี่ยต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเนี่ยพอสมควรนะครับ อยู่ที่อีเธอเรียมแล้ว และเหรียญแอลคอยตัวอื่นจะเติบโตไปด้วยกันหรือเปล่า เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีกลุ่มชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มีกลุ่มชิบะด้วย โอเค เรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจในการลงทุนเพิ่มเติมนะครับ เพราะเหรียญนี้ค้ำประกันโดยชิบะนั่นเอง และใครสนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้าไปที่เพจ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และผมก็ย้ำนะครับว่าชิบะนะครับ จะเป็นเหรียญที่ ทรงคุณค่าอย่างแน่นอนนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ และผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ